สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ก็ ลองดูฮะวันนี้จะมีทริคอะไรดีๆมาให้เราได้ศึกษากันนะครับในเรื่องของศึกราชาการวางตัวการวางตำแหน่งนะครับ ก็ ผมว่าน่าสนใจนะถ้าคนที่แบบว่า พอที่จะ รู้แบบว่ารู้ลักษณะของตัวละครรู้การคู่กันของตำแหน่งอะไรเงี้ยครับ มันก็เล่นกันได้สนุกเลยครับ คล้ายๆเล่นหมากรุกเลยแหละ แก้เกมกันไปแก้เกมกันมานะครับ ก็มาดูกันวิเคราะห์กันนะครับ แล้วก็พิษหลุดนะ เขาเอาไอ้นี่มาไปเลยนะ ฮิวนะหัวโตหลุดนะครับ ก็จะมี เด่นๆเนาะ ไม่เล่นไฟ ไม่เล่นไฟก็ต้องเล่นอะไรล่ะ ลดโทสะแล้วกัน ไม่เล่นไฟก็ต้องเล่นลดโทสะนะครับ อ้วนเสียวกับอ้วนสุดก็ ถ้าเขาเอาหัวโตไปก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะถ้าลดโทสะปุ๊บ แทบจะ ฮิวก็ไม่มีประโยชน์แล้ว จะเล่นไหมเนี่ย เจอไปอย่างงี้ก็พอเป็นผมผมก็เลือกผมก็ไม่อยากเล่นนะ มาอย่างนี้ก็ <coughs> เอา <coughs> ต้องเอา UC นะครับ เพราะว่า อะไร เพราะว่า UC เนี่ยจะให้เกาะกับไอ้นี่นะครับ ตัวเนี่ยมาเฉียวเนี่ย เรา-3 -3เนาะ เรามี-3 -3 กับ-1 -1นะครับ ก็ เวลาวิธีเช็คโทสะนะฮะ ต้องมานั่งไล่นะครับ โทสะเขามี2นะครับ2แล้วให้ตัวนี้2เนาะ โหโตไปด้วย <coughs> ก็ มีอะไรให้เล่น อีกตัวนึงเขาคงเอา2ตัวนี้เร่งโทสะนะครับ ก็มีอะไรให้เล่นนะฮะ อยากได้ มั่วฮะ สมาอีฮองตงฮองตงต้องใช้ซุนเซ็กถูกแล้วฮะ <coughs> เพราะว่าผมกดไม่ทัน ไฟ เชียร์ละลืมไฟ แพ้ดิ ก็ยืดเยื้อนะครับ <coughs> คิมีคิ ให้เกาะ เบาเบาโอเคมีแถมนะฮะแถมก็ดี โอ้ยเบาสัตว์ ก็ต้องเจาะไปเรื่อยๆนะครับเจาะแนวหลังไม่ให้เตียวครับ มีเกาะนะครับ ระหว่างเตียวครับไม่ให้มีเกาะเราก็ต้องเอาแนวหน้าด้วยโอเคเหลือ2ประมาณสักนานอะเกมนานบอกเลยถ้าจะชนะนะ หลบหลีกอีก2อีก อะไรมันจะว่าวขนาดนั้นวะลิโป้ฮะ อย่างนี้น่าจะ <coughs> สอแวว6แล้ว โอเค หมด ละเตียครับตัวหลังหมดละ หมดละ VC หมดละ โอเค หมด <coughs> โอเคฮะ สวยมากครับก็เราจะเล่นแล้วนะฮะ กลายเป็น ตาเรา บ้างแล้วแหละ Damage เริ่มมานะครับ เพราะว่า skill มาเฉียว ผมนี่เริ่มมาละเริ่มลดไปแล้วฮะ โอเค หมด ครับก็ ส่วน6มีแถม 200,000 200,000 โอเค ก็ยังมี damage ขึ้นนะ <coughs> โอเค มาครับ damage เริ่มมาแล้วฮะ เริ่มเตะ 600,000 นะฮะ มา โอเค สวยฮะ 3 ล้านนะฮะ แถมด้วย เอาไปอีกล้านหนึ่ง 4 ล้านครับ มาฮองตง โคตรแรงเลย ยังไงฮะ ยังไงฮะ ใช้ได้ ใช้ได้ สวย สวย แถมอีก แถวหน้าไปหมดอ่ะ เอ้า ว่าวไปทีหนึ่ง ตายหนึ่ง เวลาฮองตง skill ฮีโร่นะครับ ตายนะครับ ก็จะแถมอีกทีหนึ่งนะ แถมไปเรื่อยๆ ผมอยากลุ้นให้ฮองตง เก็บแนวหน้านะครับ จะให้ซูมาอี้จะเห็นช็อตเด็ดฮองตงเล่นนะ โอ้ ตายที่ริโป้แล้วมั้งเนี่ย เหมือนว่าตายที่ซูมาอี้ โอเค โอเค ฮองตงเล่นได้อยู่ โอเค 1 2 นี่ฮะ ช็อตเด็ดฮองตงฮะ โอเคฮะ จบแล้วครับผม สำหรับฮองตงคงไม่ค่อยมีใครเล่นกันนะ แต่ผมก็ เอามาลองมา adapt ดูนะฮะว่ามันก็สนุกดีนะ เพิ่งเล่นเลยเนี่ย โอเคครับ เฮ้ย ไม่ได้อัดไว้หรอ
สวยเปล่า ฮะ อะไรนะ